ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานบ้าตกปลาเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็ พาเพื่อนๆมาที่หมายคลองหกดูนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมมาคลองหก ก็ไม่รู้ว่าจะมีแต้มมีสกอร์หรือเปล่าก็เพิ่งลงเบ็ดเสร็จเมื่อกี้ เพิ่งลงเบ็ดเสร็จก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะมีแต้มมีสกอร์หรือเปล่าส่วนพิกัดเดี๋ยวผมปักหมุดใต้คลิปให้อีกทีนึงนะครับ เหยื่อที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมครับเป็นเหยื่อของช่องอีสานบ้าตกปลาของเราเองครับผมเป็นสูตรบ้าตกปลาครับเป็นสูตรปลานิลปลาตะเพียนปลาเก็ดทั่วไปนะครับเพื่อนๆนะท่านไหนสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด ห้าครับผมก็เดี๋ยวไปลุ้นไปรับชมกันว่าผมจะมีแต้มมีสกอร์ให้เพื่อนๆนะๆได้รับชมหรือเปล่าเป็นครั้งแรกที่มาด้วยไปลุ้นด้วยกันนะครับไป อ่ะครับมาแล้วครับแต้มแรกวันนี้ เพิ่งลงไม้แรกก็ได้แล้วครับแต้มไซส์สวยๆเลยเดี๋ยวมาลุ้นกัน ที่ใหม่นะครับผมวันนี้ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ อ่ะครับก็ได้ไซส์สวยๆมาอยู่ครับหนึ่งหนึ่งแต้ม ก็เป็นปลานิลครับก็ไซส์ สวยอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะมีแต้มมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่าไป ครับหนึ่งแต้ม ปลาตะเพียน ครับก็เป็นปลานิลอีกแต้มครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ มาครับได้ปลาตะเพียนมาอีกหนึ่งแต้มสวยๆ มาลงครั้งแรกก็ถือว่ายังกินดีนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าผลงานจะเป็นยังไง ก็คอยติดตามรับชมเลยนะครับผมอ่าครับก็ได้ตะเพียนมาอีกหนึ่งแต้ม ใสสวยๆทั้งนั้นเลยตะเพียน ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะ มีแต้มใหญ่ๆอีกหรือเปล่าไปอีกครับหนึ่งครับก็ได้มีครับหนึ่งแต้มเป็นปลานิลไซส์สวยๆก็ยังกินดีอยู่นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าจะมีแต้มมีสกอร์บวกเพิ่มหรือเปล่าไปเดี๋ยวไปรับชมกันต่อเลยครับปลานิลไซส์สวยๆมาอีกหนึ่งแต้ม อ่าก็กินดีอยู่นะครับผมสำหรับหมาย คลองหก อ่าสำหรับหมายคลองหกเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ อ่ะครับ ก็ได้ไปแล้วครับหนึ่งแต้มเมื่อกี้ถ่ายให้เพื่อนๆนะนะดูตอนดึงไม่ทันนะครับผมเมื่อกี้มัวแต่เอาปลาไปใส่กระชังอยู่ ก็ได้มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มเป็นปลานิลไซส์สวยๆเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ อ่ะครับก็มาแล้วครับหนึ่งแต้มสวยๆปลานิล ผมตีอยู่ กลางคลองนะครับไม่ได้ตีชิดริมมาก วันนี้ปลากินอยู่ที่กลางคลองเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม เป็นปลานิลแต่ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ แต่ก็เป็นไซส์กำลังพอทอดครับผม ยังถือว่ากินดีนะครับมา เป็นหมายที่ผมมาครั้งแรก ก็ยังได้หลายตัวแล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันว่า ก่อนที่ผมจะกลับจะได้สักกี่แต้มกี่สกอร์กันจะใช้เวลาอยู่ประมาณสักชั่วโมงครึ่งเหมือนเดิมครับ ก็อ่ะครับ ก็ได้ปลานิลไซส์สวยๆมาอีกหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ว่าจะเป็นยังไงต่อ แต่ก็กินดีครับเหนื่อยแล้วเดี๋ยว ไปติดตามรับชมกันต่อนะครับ ครับได้ปลาขยงมาหนึ่งหนึ่งแต้ม ตัวใหญ่มากเลยครับ ไม่รู้มายังไง ผมไม่ได้ใช้ไส้เดือนนะครับเม็ดโฟมล้วนๆ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเหยื่อที่ผมใช้ก็ตัวนี้นะครับเป็นเหยื่อของช่องอีสานบ้าตกปลาของเราเองนะครับผม ก็เป็นสูตร บ้าตกปลาเป็นสูตรปลานิล ปลาเพียนปลาเกล็ดทั่วไปนะครับผม วันนี้ลืมติดสติ๊กเกอร์วันนี้ก็เอา วันนี้ผมก็เอา วันนี้ก็เอาเหยื่อมาแพ็คให้ ส่งน้าๆที่สั่งอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับผม ก็ขายถุงละสามสิบบาทนะครับ ก็เพื่อนๆน้าๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามผมได้วันนี้ลืมติดสติ๊กเกอร์หมดเลยที่จะแพ็คให้น้าๆเขา ครับ นี่ครับ ปลานิลหนึ่งแต้มครับแต่ตัวนี้ไม่ใหญ่มาก ไปกำลังทอดเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม นี่สองตัวยังไม่ได้เก็บเลยครับ กินอีกแล้ว ได้ครับ สามตัวยังไม่ได้เก็บนะครับ ที่สาม นี่ครับ สามแต้มสี่แต้มยังไม่ได้เก็บเลย มีอีกสองตัวยังไม่ได้เก็บเดี๋ยว เอาปลาเก็บกันครับ ก็สำหรับหมายคลองหกวันนี้ผมก็ถือว่ากินดีนะครับผมเป็นครั้งแรกที่ผมมาด้วยซ้ำไป วันนี้ก็เห็น เพื่อนๆนะนะนักตกปลาก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอยู่นะครับ แล้วตอนนี้คลองหกก็ลอกคลองใหม่เสร็จใหม่ ปลาก็ ค่อนข้างที่จะเข้าดีและตัวสวย ส่วนเพื่อนๆนะนะท่านไหนที่ไม่มีหมายก็ลองมา ที่คลองหกดูได้นะครับผมตรงประตูน้ำก็น่าตกมากเลย ก็ลองแวะมาดูครับปลานิลก็ไซส์สวยอยู่นะที่ผมได้ ก็ถือว่ากินดีครับส่วนเหยื่อถ้าใครไม่มีเหยื่อ อยากได้เหยื่อของ อีสานบ้าตกปลาก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้เบอร์นี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยว ผมก็คงต้อง น่าจะเป็นไม้สุดท้ายเพราะเหยื่อหมดแล้วอีกสักพักหนึ่งก็คงต้องเก็บ เพราะว่าต้อง ต้องไปส่งเหยื่อให้ลูกค้าต่อนะครับผมลูกค้าต่างจังหวัดที่สั่งไว้แล้วก็ลูกค้าที่ เคยซื้อไปแล้วก็กลับมาสั่งเพิ่ม ผมก็ วิ่งส่งให้พอมีเวลานิดหน่อยชั่วโมงนึงผมก็ เห็นหมายไหนสวยๆผมก็ลง เพื่อที่จะหาหมายมาให้เพื่อนๆนาๆได้ ดูได้มาลองตกกัน สำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวผลงานผมให้ดูทีหลังอีกทีหนึ่ง เดี๋ยว อ่ะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเก็บเบ็ดนะครับเป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง ก็เหยื่อหมดพอดีครับก็ผมเก็บทยอยเก็บเบ็ดไปแล้วเหลือคันเดียว ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามผลงาน ทางช่องอีสานบ้าตกปลาแล้วก็ เพจบ้าตกปลาด้วยนะครับผม อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าผมจะพาเพื่อนไปที่ไหน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับเดี๋ยวให้ดูผลงานท้ายคลิปอีกทีนึงครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับว่าผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหน ครับได้ปลานิลมาอีกหนึ่งแต้ม ใสสวยพอสมควรเลยครับ ครับก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆหมายนะครับผมเป็นหมายที่สวยอีกหมายหนึ่ง ก็ซึ่งเป็นคลองที่เขาลอกเสร็จใหม่นะครับผมก็ ถือว่าปลาก็เข้าดีนะครับผม หมายสวยด้วย เพื่อนนาๆท่านไหนที่ไม่มีหมายก็ลองมาดูได้นะครับผม อ่ะครับผมก็ ให้ดูผลงานนะครับผมอยู่ที่หมายไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแบต หมด ก็เลยมาถ่ายผลงานให้ดูอยู่ที่บ้านนะครับผมก็ได้เยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆนะนะ สำหรับหมายคลองหก ครั้งแรกกับผมที่ผมได้ไปครั้งแรกเลยนะครับกับเหยื่ออีสานบ้าตกปลา สูตรบ้าตกปลานะครับผมฝาก ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะนะ